ลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจในตัวของอัลบาโร่ เฟอร์นานเดส สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่องตั้มชาแนลนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นข่าวร้อนอีกเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นข่าวอะไรไปรับชมกันเลยครับ ข่าวนี้ก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลให้ความสนใจอัลบาโร่ เฟอร์นานเดสนะครับ มีรายงานข่าวจาก AS สื่อสเปนได้รายงานว่า ลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจ ในตัวของอัลบาโร่ เฟอร์นันเดส แบ็กซ้ายวัย 21 ปีของเบนฟิก้า ที่เป็นอดีตดาวรุ่งของแมนยูไนเต็ดที่ได้ปล่อยตัวไปให้เบนฟิก้า และมีหลายทีมที่ให้ความสนใจในตัวเขา รวมถึงทีมเก่าอย่างแมนยูด้วย แต่ทีมที่แสดงความสนใจ และเริ่มมีการขยับตัวมากที่สุด นั่นก็คือลิเวอร์พูล โดยลิเวอร์พูลมองว่าเขาอาจจะเป็นตัวแทนระยะยาวของโรโบ ยังไงข่าวนี้ก็ฟังหูไว้หูนะครับทุกคน เพราะสื่อมาจากสเปนนะครับผม ไม่ใช่สื่อจากอังกฤษแล้วก็จากโปรตุเกสนะครับ ประเด็นข่าววันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไงจะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะครับผม ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ